เออ
หนึ่งสองสาม
น้องคน เกษตรวิสัยไอ้พาน้องไปเอาใหม่
สูงขึ้นจากสุบมาน้ำกันนี่ล่ะ
เอาดีๆนะคะพี่แม็ก
อ่ะ บอกเจะของเอาดีๆนั่นแหละ
เหรอ
ค่ะ
น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พระนมไพรว่าไกลกันจากแต่น้อย งานแข่งเรือบันน้องห้อง งานแข่งเรือบันน้องห้อย นั่งเชียร์อยู่บนคนคอยปีพายอย่างอายถึงตา แข่งเรือลำชีวันไหล นั่งมองฝีพายทุกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตา
พอ
เดี๋ยว
อย่าลองหลายไม่ยัยิงจะไม่ได้เกิด
มันหยังบัน
เมีย
<laughs> เอาพ่อครับเสียงแหลมเนาะ
เอ้า
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาน้อยขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง จังหวัดปราจีนบุรีในเด้อค่ะ อีหลาขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะคะแล้วก็ขอ เอาใหม่
ไม่หยัง <laughs> ก็เศร้าแห้งแห้งไม่เถอะอ่ะ
แล้วก็ขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะคะขอบคุณบ้านฮักบอสน้อยอาอายด้วยนะคะขอบคุณทีมบ้านพี่แพรวธิดาด้วยนะคะ
จ้า จ้า
เอา
สาวโกสุม
ไม่หยังล่ะ
ของดีโกสุมคืออะไร
ลิงค่ะ
ลิงเป็นหนาจังไหนลูก คือว่าเฮ็ดดีเถอะสดิ
เฮ็ดดีดีกันยังวะ
เอ
ค่ะแม่แม่คะอีหลาอาจสิยังบ่ทัวบ่ถึงนะคะแต่ว่าอีหลาออกมาอยู่ออกมาอีกอยู่
อ
โอ้
จ้ะ
เอาว่าง่ายๆก็คือว่าผู้ใดบ่ได้ถ่ายรูปน้ำหลานรอบนี้ก็ยังเหลืออีกรอบนึงอยู่นะ
อ่า
ค่ะ
คะที่หลานสิได้ออกมาจากถ่ายรูปรอบนั้นก็ได้แล้วก็เป็นอย่างจังว่ารับโทรศัพท์ขึ้นมาให้หลานจับถ่ายยอมรับเกิดเหตุการณ์ว่าหลานนี่เคยจับเอาไอโฟน16ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วพอดีหลานจับเอาโทรศัพท์ปั๊บ
เออ พอจับขึ้นมาปั๊บนะครับเปิดขึ้นมิตรหนังโปออกลากหลานกันยังเรียกเมืองอยู่เลย
โอ้ย บ่เมียน
เอาว่าเป็นบอก
คนละเขต
เอาติ
อันนั้นจับแล้วบัดนี้มือหลานหน่อยก็โทรศัพท์เฮ็ดโทรศัพท์เพิ่นแตก
ว่าเป็นโทรศัพท์กูติขันหนังโปออกลาก
ก็เลยยังให้ทายขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออครับ
ยาย
จ้า
มื้อนี้มีเพลงมาลอง
เพลงไหนอีก
น้องหอย
น้องหอย
ไม่ลองยังไงก่อน
เอา
เอา
มีเพลงมาหรอก
นี่มาลองกันคือว่าเตรียม
น้องคน
น้องคน
งานแข่งเรือบัดน้อง อ้อไอ้นั่นไหม ขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวอำเภอนาดีพี่น้องชาวปราจีนบุรีครับที่ให้กับหมอลำเสียงหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณบ้านฮักบอสน้อยด้วยนะครับไก่ปัดในกระน้ำมาโนโมเจ้าเนาะถ้าตุ้มพายุเทพก็ได้ดิ บ่ถ่าบอก อดใจบ่ไหวบ่ครับ <laughs> ตัวจริงผู้ดีบ่ครับอุ้ยไผเขาวางสั่นละแม่ เชียร์อยู่ นะครับโอ้ พาหลานขึ้นมาเถอะ
ฮะ
พาหลานขึ้นมา
อย่าแปลทางนี้เงินดีดียังไง
<laughs>
ข้าหูจักว่าเงินดีมารับแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เอามือว่านเขาก็มีงานได้หรอยาย
เอาพักกับว่าจะเป้าไปพูดทับจังเด็ดเพราะจะมือเศร้า
เอาเหยียบหางกัน
เหยียบหางหนู
บอกแล้วว่าอย่าเห็นหางแง้วมา
เอา
เอาอีหละแนะนำตัวกับพี่กับน้องกันได้ลูก
สวัสดีค่ะ เอาไหม
ตั้งสติก่อนเฮ้า
พ่อแฟบ
เอาเสียงไม่คือดีกว่าสันลานว่า
สุดแล้วเหรอ
มันดำแล้วมันสุดแล้ว
โอ้
ต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับพี่น้องครับบัตรที่นี่ ศิลปินท่านต่อไปจะรอแล้วนะครับขอบคุณกำลังใจ
ตอนนี้ ละหนาเยอะแล้วค่ะ
ผู้ใดล่ะ
บ่บอกแล้วค่ะ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับพี่น้องยะสุยะทราบความไรเดียงสาของเด็กน้อยเพียงแค่อายุ11 ปีนะครับเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุภูทุกคนครับณช่วงเวลาต่อจาก